โอ้ ได้แล้วเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเมนูวันนี้ กับสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาได้ครับกินข้าวน้ำกันต้มปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับเมนูประจำช่องเนาะมาได้ครับมาแซ่บๆกันครับ เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าต้มเสร็จแล้วก็บีบมะนาวใส่จักหน่อยครับ เพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ มะนาวแล้วก็ พริกป่นครับค่ำแน่มื้อนี้ครับซอกินแล้วงานเนาะ แต่เราก็ต้องกินข้าวเพราะว่าบ่กินมื้อนี้มื้ออื่นก็ต้องกินคือเก่าบ่มีหยังการันตีว่าเราสิบ่ได้กินข้าวนะครับนะ ฟาบ ใส่พริกป่นให้มันแซ่บๆเนี่ยโอเค มาเด้อครับกินนำกันบาดนี้เสร็จเรียบร้อยเลยครับ มา ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ผักสดๆซื้อมาใหม่ๆมาเด้อครับ มามื้อนี้ อันนี้ก็แฟนคลับจากอ่า ไอ้หยังก็ล่ะ ทางห้วยยอดทางจังหวัดตรังไหม ไอ้แยกไอ้ โอ๊ยจำชื่อบ่ได้แล้ว ขอมาขอปลาดุกต้มน้ำปลาร้ามาเพิ่นว่า นะแยกอันดามันเออ เอฟ ซี จากแยกอันดามันขอปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหน่อยครับจ่าเพิ่นว่า คนคนใต้มั้งนะ มาได้ครับกินนำกันครับ ว้าว อืม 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 บอกเลยว่า อร่อยอย่างแรง นิดนิดหัวปีนี่ ของร้อยนี่ อืม ฮ้อน อืม วาบอื้อหือ อุ๊ย ต้มเปื่อยครับ อืม ไอ้หัวปีกล้วยปลา อ่า อืม แซ่บขนาดวะ ผักอย่างแนวเนี่ย สุดยอด อืม อ๋อ แซ่บพี่น้องเลย พี่น้องปองปายสบู่ทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าสบู่ทุกคนนี่คืออย่างลองเว่าๆไว้ๆบางแบบพี่น้องปองปายสบู่ทุกคน บางทีก็คล้ายๆครับว่าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ <laughs> ผมก็เลยมักว่าพี่น้องปองปายสบู่ทุกคน มันก็มาจากคำว่าพี่น้องปองปายสบู่ทุกคนครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน พี่ชื่อหยังล่ะชื่อมนต์มณีหรือชื่อหยังล่ะชื่อภาษาอังกฤษเพิ่น ผมจำบ่ได้ จำได้แต่บางคนนะที่ว่า มาเม้นบ่อยๆก็จำได้เบิดนะครับ อืม โดยเฉพาะบ่าวพงบุรีรัมย์ ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจนะครับนะ อืม แล้วก็พี่น้องทหารสามจังหวัดชายแดนใต้ก็มาเฮ็ดคลิปหลายนะครับเนี่ยการระวังนะครับนะอย่าพยายามอย่าเปิดเผยที่ตั้งของตัวเองหลายเพราะว่ามันอันตราย มันอันตรายต่อข้าศึกเลยครับ อันตรายต่อผู้บังคับบัญชา <laughs> เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาไปเห็นเดี๋ยวสิซวยเหรอ ผมโดนมาแล้ว เพราะว่า มันบ่ดีต่อ ฝ่ายเรานำล่ะ เปิดเผยที่ตั้ง ผู้บัญชาเพิ่นก็หวังดี <coughs> แต่ความหวังดีก็มีโทษตามมานิดหน่อย <laughs> เนาะ เพราะนั้นก็คิดเอาครับ ได้มันบ่คุ้มกับเสีย เราได้ยอดวิวได้ผู้ติดตามแต่ว่าผลตามมามันอันตรายครับ ก็ระวังระวังแน่ครับ ก็ดีนะเฮ็ดคลิปลง TikTok เฮ็ดลง YouTube มันก็สร้างรายได้ดี เฮ็ดให้เรามีรายได้ได้เสริม แต่หลักต้องระวังแน่ ทุกอย่างมันเป็นดาบสองคม เราเป็นชั้นผู้น้อยเว้าหลายก็บ่ได้ คุ้มค่าหัก ปลาดุกไปตกมาเองกับมือ เลี้ยงเองกับมือเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงไป อือ อืม ว้า เหลือไปสองตัว ไว้ปน <laughs> โอเคนะครับ ก็ตามตัวที่ผมบอกแล้ว การเฮ็ดคลิปลง YouTube ลง TikTok มันก็เป็นการดี มันเป็นการ อิหยังก็ได้ สร้างตัวตนให้เรา เป็นการสร้างตัวตนให้เรา บ่แม่นปุ๊บปั๊บมาขายของ คนบ่รู้จักเขานะครับนะ มันต้องเริ่มจากการสร้างตัวตนก่อนนะแรกสร้างตัวตนจากโพสต์คลิปโพสต์นั่นโพสต์รูปโพสต์ลงไปเรื่อยๆให้คน รู้จักเราสมมุติว่ามีเพื่อนอยู่ ห้าพัน คนจังซี้ เจ้าบ่เคยโพสต์หยังเที่ยติดตามแต่เขาซื่อๆ เขาบ่รู้จักเรามื้อหนึ่งเจ้ามาขายของเขาก็ขายบ่ค่อยดีดอกเชื่อผม มันต้องเริ่มจากการสร้างตัวตนให้คนรู้จักเราก่อนนะครับสร้างตัวตนในวิธีใดก็ได้นะ <laughs> นะเป็นการสร้างตัวตนโพสต์รูปโพสต์เราโพสต์บ่อยๆคนรู้จักเราเดี๋ยวเขาก็ สิ่งอื่นๆก็ตามมาเองนะครับนะคือจั่งโพสต์ลง YouTube โพสต์ลง TikTok ก็ดีนะมันก็เป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่งก็ดีนะครับแต่ว่าพี่น้องทหารสามจังหวัดก็ระวังนะครับนะ บางทีมันเป็นความสุขของเรา เรื่องของเราก็จริงอยู่แต่ว่าถ้านายเพิ่นมาเห็นเพิ่นอาจสิบ่พอใจก็ได้ นะ ก็ระวังเอาครับขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกเม่นขอบคุณทุกใจจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ